ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มารับรถแล้วนะคุณกุ๊กไก่เขาขายเกี่ยวกับผลไม้
ค่ะ
นะใครสนใจที่อยากกินผลไม้ก็ไปหาคุณกุ๊กไก่ได้นะครับผมวันนี้เขามาซื้อรถ FORTUNER นะจริงๆต้องเท้าความก่อนว่าคุณกุ๊กไก่รู้จักที่นี่ได้ยังไงครับ
อันนี้ก็ตามมาจากเพจแล้วก็มีคนแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือมีเพื่อนมาออกรถจากที่นี่ไปแล้วออกได้ก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ไปมาหลายที่แล้ว
ติดตามมาแล้วก็ไปหลายที่มาก็ไม่สำเร็จ
ไม่ผ่าน
ใช่
นะซื้อคนเดียวกับ FORTUNER
ค่ะ
ใช้เงินเท่าไหร่ดี
7,000
7,000 ออกรถได้ครับ FORTUNER ไม่ใช่เรื่องโม้เรื่องจริงไหม
ของจริงครับ
ของจริงนะโหฝากคุณกุ๊กไก่แนะนำเพื่อนๆหน่อยว่าคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่
ค่ะ
แล้วอยากสนใจอยากซื้อรถ
ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดอยากจะดาวน์รถหรือว่าอยากจะถอยรถใหม่อะไรอย่างนี้ ก็อยากจะแนะนำที่วิสารออโต้นะคะ สุดยอดจริงค่ะ กับราคานี้ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮงๆรวยๆนะครับผม
ค่ะ